สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาอัปเดตตัวโครงหลังคาทรงปั้นหยานะครับ ใส่ตัวจันทันไป ครบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ใส่จันทันไปครบหมดแล้วนะครับก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มุมที่ตัวจันทันวิ่งมาชนกันเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวที่ตัดเพื่อจะใส่เชิงชายก็ จะเป็นตัดแนวทิ้งดิ่งนะครับ ตัดแนวทิ้งดิ่งลงไป เพื่อที่จะวางตัว เชิงชายนะครับ วางตัวเชิงชายนะครับ เป็นแนวดิ่งลงไปนะครับ แล้วก็มุมบนนี้ก็ จะได้ใส่ตัวระแนงแล้วนะครับ ใน คลิปหน้านะครับก็จะใส่ตัวระแนงนะครับ ใส่ตัวระแนง คิดว่าก็จะใส่เป็น ระแนงสำเร็จรูปก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจันทัน แล้วก็ อกไก่แล้วก็ตะเข้สารมาชนกันนะครับ มาชนกันนะครับ เป็นมุมของหลังคานะครับ ลักษณะของทรงปั้นหยาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่มีมุกหน้าบ้านนะครับนะมีมุกหน้าบ้าน นี่ตัวมุกหน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ ก็ตัดเป็นแนวดิ่งนะครับตัดเป็นแนวดิ่ง ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ